เฮลโลดิสอิสกลีนโฮเทลเยสดิสอิสกลีนโฮเทลฮาวแคนไอแฮปอยู่ไอไลท์ทูบุ๊กอารูมฟอร์นิควิกอินสวาวอตเดซวูดอยู่ไลท์ทูเช็คอินออนไฟด์เดย์เดอะทเวนตี้เอ็ดของเซตเทมเบอร์และฮาวเมนี่ไนท์ วิวย okay? yes, ูบีสเตติ่งทูไนท์พีซเรามีอะดับเบิลรูมอะเวรับเบิลฟูดเด็ดบีโอเคเยสเด็ดเพอร์เฟกต์พามัสกิทอีส์เพอร์ไนท์อีดเอสตีดอลล่าเพอร์ไนท์อินคลูดิงเล็กฟัตเพลสคูดยูรีเซฟอีส์อันเดอร์ the name and nali of course meet lee your room is book see you next friday